วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรฮะ กล้อง
ทุกคน
เราจะพูดถึงเรื่องคอนเทนต์ อยาก spoil อ่ะ ต่อให้ ไม่ได้ไม่ได้ เขาถามว่าตัดผมมานานยัง สองวัน
สองวัน ใครถามไม่มีใครถาม
ฉันไง ฉันถามไหม
ไอ้วรรณดลถามว่าใครครับเนี่ย
เหมือนเด็กเหรอ ถ้าสมมติเราแบบมองผ่านๆคิดว่าอายุเท่าไหร่
จะไปรู้
สมมติแบบถ้าเราไม่รู้อะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครแล้วก็
แบบคิดด้วยตัวเองอะ
ยี่สิบหก ไปแล้วครับบ๊ายบาย อะไรอะ
หกขวบ เขากำลังเดา อ่ะใครเดาอายุวอถูกมีรางวัลให้ ฉันว่าเขาไม่รู้กันหรอก
ไม่รู้อะเออไม่ไม่เคย
วันเกิดปีนี้ก็แบบยังไม่ได้จัดเลยเลยอืม
ไม่ไม่เคยบอกเลย
แปดขวบเอ้ยเกือบถูกนะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงใกล้ละปสอง เอาอายุก่อนอายุก่อน
ผมปสองพี่ปไหน
<laughs> ยี่สิบหกเฮ้ย เขารู้ได้ไงอ่ะ ถูกปะเหมือนจะนะ
รู้ได้ไง
เอาดีๆคนเนี้ยรู้ได้ไงอ่ะ วูดดี้ซีล็อกเหรอ ใครของ อ่ะเดี๋ยวคนเกินเก้าพันไปเลย
ได้ <laughs> นี่มันทำอะไรครับเนี่ย ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะครับ
เป็นช่วงแกง
อยู่ดีๆกดเข้ามาไลฟ์เฉยเลย
ใช่ คืออยากให้ทุกคนได้เห็นผมทรงผมใหม่แบบเต็มๆ
อ๋อ
ใช่เขาถามกันเยอะมาก จริงๆทุกคน inbox กันมาเยอะมาก
ฉันในช่องชินแต่เป็นช่อนทุกวันเลย
ฉันสวดชินบัญชรทุกคืนโล
อะไรครับเนี่ย ไลฟ์แบบไม่รู้จะพูดอะไร ไม่มีอะไรวันนี้วันอะไรพฤหัสใช่ปะ
นี่วันอะไร
วันนี้วันพฤหัสเหรอ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันศุกร์
แล้วอีกวันหนึ่งอะ
วันเสาร์
แล้ว
ไม่ได้เตรียมอะไรมานะเฮ้ยวันนี้มัน ตัวอย่าง End of Love ตัวอย่าง
อ๋อ
End of Love ทุกคน
ทุกวันพฤหัส
ใช่
สองทุ่มเราจะมีแบบ End of Love ตัวอย่างมาตลอด
เนี่ย End of Love อี พี ทิปออกมาทุกคนได้ดูยัง
อืม
ดีมาก ดีมากจริงๆ
ไม่ตอนตอนนี้อยากดูวันเสาร์แล้ว
ตัวอย่างอ่ะอยาก อยากไปวันเสาร์แล้วอยาก
เออ
รอไปวันเสาร์ไม่ได้แล้วแบบอืม อืมสุดจริง แล้วแบบวีกับมาร์กอ่ะ
ยังไง
คือ เรียกได้ว่าโอ้ยทนไม่ไหวรอรอวันเสาร์ตอนเนี้ย
อยากดูแล้วนะ
อยากดูแล้วจริงๆ
เป็น อี พี อ๋อ End of Love อี พี ทิปสอง
อืม
น่าดูเนาะ
น่าดู
เอาจริงคือไม่รู้ว่าวีอ่ะจะไปแบบ กลับไปหาพลอยหรือเปล่า
อ๋อเออตามไม่นั่นใช่ป่ะตามในฉากนั้นอะซีนนั้นอะแต่ว่ามาแค่แป๊บเดียวอะ
อืม ใช่
เออ ไปไปเรื่อยแล้ว
ใกล้ถึงแล้วนะ ถึงปุ๊บเราไปแล้วนะ คนจะให้ถึงปะอุ้ยจะถึงเหรอ
หืม
บอกว่าถึงเก้าพันไปแล้วนะ ถึงแล้ว อ่ะ บอกลาหน่อย
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแล้วก็
ไม่
อยู่ดีๆก็มาก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับไปแล้วครับ